คนงานก่อสร้างยังไม่มาเลยอะค่ะ ปกติเวลาลงของก่อสร้างเนี่ย ก็จะต้องมีคนงานมาเซ็นกำกับด้วยคนนึงนะคะ
ไอ้น้อง น้อง เออน้องนั่นแหละคนงานก่อสร้างน่ะน้องมานี่
แต่เดือนนี้คุณโอนไปหลายหมื่นแล้วนะคะ
โบ ผมโอนให้พ่อแม่นะ แล้วพ่อแม่ผมก็ไม่มีใคร แล้วที่สำคัญน่ะผมเป็นลูก
นี่คุณ นี่คุณมาเดินตรวจงานอะไรคนเดียวเนี่ย ปกติคนงานเนี่ยก็ต้องรอหัวหน้าสั่งถึงจะทำได้ไม่ใช่เหรอ
เออพอดีฉันมาตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ ฉันมาทำงานใหม่ก็เลยอยากเรียนรู้งานนะคะ
นี่เธอเป็นใครกันแน่ ชื่ออะไร
ชื่อไอซ์ค่ะ
ฉันไม่เคยเห็นเธอในรายชื่อมาก่อนเลย
เออพอดีฉันเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก ฉันสนใจในงานก่อสร้างก็เลยอยากมาเรียนรู้งานนะคะ
โทษนะคะ ผิวพรรณแบบคุณเนี่ย เคยออกแดดไหมคะ มาบอกว่าสนใจงาน อยากทำงานเพราะว่าความสนใจเนี่ยนะ นี่ ผิวคุณเนี่ยมาเทียบกับฉันไม่ติดเลยค่ะ เออ ก็ดี ถ้าสนใจแค่งานตัวเองเนี่ยมันก็ดีไป แต่อย่ามาแส่เรื่องชาวบ้านกันแล้วกัน เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เฮ้ยไอ้ วันนี้ลาป่าเราใหม่แล้วเว้ย
อะไรเหรอคะหัวหน้า
ก็น่ะไอ้ทองอินน่ะมันกำลังลงของลงปูนใหม่อยู่เนี่ย
เฮงแล้วเราวันนี้
เฮ้ย
อ่ะ เอาบิลส่งของมาให้ครับ
ไหน ดูสิ อืม ปูน ให้ลง ปูนห้าร้อยลูกลงสองร้อยห้าสิบถูกไหม
อืม
ครับครับ
แล้วก็เหล็กสองตันลงหนึ่งตัน
ครับใช่ครับ
โอเค
นี่ เรากำลังจะรวยแล้วใช่ไหมไอ้
ครับผมว่าพวกคุณอ่ะรีบรีบรีบเซ็นนะครับเพราะว่าผมต้องเอาของไปส่งอีกหลายที่ครับ
เออคุณแปะคะ คนงานก่อสร้างยังไม่มาเลยอะค่ะ ปกติเวลาลงของก่อสร้างเนี่ย ก็จะต้องมีคนงานมาเซ็นกำกับด้วยคนนึงนะคะ
ไอ้น้อง น้อง เออน้องนั่นแหละคนงานก่อสร้างน่ะน้องมานี่ เออมานี่ เร็วเร็ว
รีบเดินสิครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อืม
อืม
อ่ะแกเซ็นตรงนี้ก่อน เนี่ยเซ็นตรงนี้
เออ เซ็น
เออเซ็นไปเถอะนะมันต้องถามเยอะเนี่ยเซ็นตรงนี้เซ็นไป เซ็นไปเถอะนะ
เซ็นเร็วๆสิ
เนี่ยครับ
เขาจะกลับแล้ว
ตรงเนี้ยครับผมรีบนะครับ
โอ๊ย
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ แปะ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  แปะเจี๊ยะ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวส่วนของแกเดี๋ยวฉันโอนตามให้ทีหลังไป รู้เรื่อง
ครับครับครับ
เออ อืม
แป๊ะคะ
อะไร
แล้วคนงานที่มาเซ็นเนี่ย ต้องแบ่งด้วยไหมคะ
มันไม่รู้เรื่องหรอกนะก็ต้องให้มัน เอ้าเราจะไปยืนอยู่นี้ทำไมเราไปทำงานดิไปไปผสมปูนต่อไป
ค่ะค่ะค่ะ
เออสอดรู้สอดเห็นจริงๆเลยนะ
จะไว้ใจได้ไหมคะเนี่ย
ไม่รู้เรื่องหรอกเชื่อสิ เฮ้ย ไอไม่มาสักทีวะ
มาแล้วค่ะ
อ๋อ
เออเออขอโทษนะคะคุณแป๊ะคะแล้วทำไมเขาถึงเรียกเราประชุมด่วนแบบนี้ล่ะคะ
เออเขาเรียกเรามาประชุมก็ดีแล้วเออแกอย่าลืมไปเร่งเขาเรื่องการเบิกงบประมาณด้วยนะเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดเงินได้เร็วอ่ะงานก็เสร็จเร็วแต่ถ้าเกิดเงินช้างานมันไม่คล่อง ก็เสร็จช้างานอ่ะเข้าใจไหม
ค่ะ
แกไปบอกเขาแบบนี้นะ
ได้เลยค่ะเออถ้าจบโครงการเนี้ย
อืม
เราก็จะได้หลายล้านเลยนะคะ
เออดีเบาๆ
ไปดีกว่าค่ะ
เฮ้ย ฉันว่าฉันคุ้นคุ้นหน้าไอ้คนงานก่อสร้างนั่นน่ะ มันเหมือนไอ้คนที่มันมาเซ็นใบเสร็จให้เราวันนั้นน่ะ
โอ้ยคุณแปะคะนี่มันบริษัทก่อสร้างนะคะมันก็ต้องมีคนก่อสร้างเดินไปเดินมาเป็นธรรมดาแหละค่ะ ไปดีกว่าค่ะ
ใช่เหรอวะ ฉันคุ้นหน้า
ไปเถอะค่ะรีบค่ะประชุมด่วนนะคะไปค่ะ
โอ้ย สวัสดีครับคุณก๊อต
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่มาประชุมในวันนี้
<laughs> ยินดีมากๆเลยครับคุณก๊อต
แต่ทำไมงานก่อสร้างเนี่ยไม่เป็นไปตามเป้าเลยครับ
เออ มันจะเป็นไปตามเป้าได้ยังไงล่ะคะก็งบประมาณอะไปบ้างไม่ไปบ้างอะค่ะ
จะไปบ้างไม่ไปบ้างได้ยังไงล่ะครับ คุณเบิกงบประมาณเท่าไหร่ บริษัทก็จัดให้ตามนั้น แต่งานเนี่ยไม่เดินเลยนะครับ และอีกอย่างคุณยังสั่งสินค้าเพิ่มตลอด บางทีก็บอกว่าคนงานไม่พอบ้าง บางทีก็บอกวัสดุขาดตลาดบ้าง มันหมายความว่ายังไงครับ
เออ
เออคุณก๊อตคะคุณก๊อตไม่ได้อยู่หน้างานเนี่ย ไม่รู้ปัญหาตรงนั้นหรอกค่ะ
จะไม่รู้ได้ยังไง
เอ้ย แกมันคนงานก่อสร้างกับไอ้กรรมกรนี่หว่าแกมาเสอะอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย
ทีแรกฉันก็นึกว่าคุณแป๊ะตาฝาดแต่เป็นมันจริงๆด้วยค่ะนี่เธอรีบกลับไซต์งานไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ให้กลับไปไม่ได้หรอครับ
เอ้า ทำไมให้กลับไปไม่ได้ล่ะครับมันก็แค่คนงานก่อสร้างคนกรรมกรธรรมดาคนนึงอ่ะทำไมจะไปไม่ได้อ่ะ
คุณไอไม่ใช่กรรมกรก่อสร้างหรอกครับแต่เขาเป็นเจ้าของบริษัทนี่ครับ
เจ้าของบริษัท
เจ้าของบริษัท
เชิญครับ ขออนุญาตครับ
เออคุณก๊อตคะ ทำไมโครงการ ที่ลาดพร้าวของเราเนี่ย ยังไม่เสร็จตามเป้าคะ
เห็นผู้จัดการที่อยู่หน้างานบอกว่า คนงานไม่พอและวัสดุอุปกรณ์ไม่ครบครับ
เออแต่ฉันว่ามันแปลกๆนะคะ เห็นทุกครั้งที่เบิกค่าอุปกรณ์เนี่ย ราคาก็สูงกว่าท้องตลาด แถมงานก็ยังไม่เสร็จอีกด้วย
งั้นให้ผมลงไปดูที่ไซต์งานก่อสร้างไหมครับ
อืม ฉันคิดว่า ถ้าคุณลงไปคุณคงไม่รู้ความจริงหรอกค่ะใครๆก็รู้จักคุณ เดี๋ยวฉันไปเองดีกว่า
ได้ครับ
ฉันรู้แล้วว่าทำไมงานไม่เดินและใช้เงินมากกว่าปกติ
เออเออเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับ ไอ้ไอ้ คุณอาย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 มาทำคนเดียวครับไม่เกี่ยวกับผม
นี่อย่ามาว่าฉันนะคุณมีหลักฐานมีพยานหรือเปล่าล่ะ
คุณต้องการพยานหลักฐานใช่ไหมคะ นี่พอไหมคะ
สวัสดีครับ
นี่คือทองอินเป็นพนักงานบริษัทของญาติฉันเองที่ขายวัสดุก่อสร้าง
เฮ้ย เออ คุณไอซ์ครับเออ ผมผมอธิบายได้นะครับ เออผมขอโอกาสนะครับคุณไอซ์นะครับ
มันไม่มีโอกาสสำหรับคุณสองคนแล้วล่ะค่ะ คุณก๊อตคะ
ครับ
ฝากจัดการด้วยนะคะ
ได้ครับ เชิญครับ
เราคุยกันได้นะครับคุณไอซ์
โชคดีนะครับ
ไอ้ทองอิน คุณไอซ์
เสียใจด้วยนะครับ
คุณก๊อต โถ่เอ้ย เงินก็ไม่ได้ตกงานด้วยอ่ะอีสติดคุกอีกโอ้ยหัวจะปวด
เอาเอาเงินเดือนออกแล้วมารับตังค์
ครับ
คุณแป๊ะใช่ไหมครับ
เออ
ค่าแรงวันละสามร้อย สิบห้าวัน สี่พันห้าร้อย บาทหากใช้หนี้บริษัทครึ่งหนึ่ง สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทเหลือ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่ครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท
โอ้
ส่วนคุณอายค่าแรงวันละสามร้อยบาทสิบห้าวัน สี่พันห้าร้อย บาทหักใช้หนี้บริษัท สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท เหลือ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
แค่นี้
โอ้ดิ
ทนหน่อยนะครับอีกไม่กี่ปีก็ใช้หนี้หมดแล้ว
แกได้อะไร
เอาแกนั่นแหละ นี่ดีนะที่ฉันมีบ้านอยู่ไม่งั้นได้นอนข้างถนนแน่ๆ
ค่าไฟฉันยังไม่พอเลยแก
โอ้
โด่ง เงินในบัญชีคุณได้โอนไปไหนหรือเปล่าคะ
คือแม่ผมเนี่ยจะทำหลังคาบ้านใหม่ เงินในบัญชีผมไม่พอไง ก็เลย ยืมเงินในบัญชีคุณก่อนไง
ได้ค่ะ
แล้ว เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ย ผมโอนคืนให้นะ
จ้า งั้นเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ
พี่โบ ไปทานกาแฟด้วยกันไหมคะ
พวกเธอไปเถอะ พี่เหนื่อยๆอ่ะไม่ค่อยอยากออกไปไหน
งั้นพวกเราไปก่อนนะ
จ้ะไปเถอะ
พี่ท็อป พี่โบอ่ะ เป็นถึงผู้จัดการ ทำไมประหยัด รถขับก็ไม่เห็นมี เห็นนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาทุกวันเลยอ่ะ
นั่งวินที่ไหนกันล่ะ นั่นน่ะผัวเขา เขามีผัวเป็นวินมอไซค์เนี่ย ก็ต้องให้ผัวมาส่งสิแนท
เป็นถึงผู้จัดการ มีผัวเป็นมอเตอร์ไซค์ นึกว่าจะมีผัวเป็นประธานบริษัทซะอีกอะ
ทำงานบริษัทที่ไหนกันล่ะ ขับวินมอไซค์หน้าปากซอยนั่นไง
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
โด่ง คุณโอนเงินไปไหนมาคะตั้งสี่หมื่น
แม่ผมอ่ะจะทำห้องเพิ่มให้เราไง ผมก็เลยโอนเงินไปให้
แต่เดือนนี้คุณโอนไปหลายหมื่นแล้วนะคะ
โบ ผมโอนให้พ่อแม่นะ แล้วพ่อแม่ผมก็ไม่มีใคร แล้วที่สำคัญอ่ะผมเป็นลูก
คุณจะมาตามใจแม่คุณแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าวันหนึ่งเรามีลูกแล้วจะเอาเงินเก็บที่ไหนล่ะคะ
ถ้าอย่างเงี้ย ผมไม่เอาเงินคุณก็ได้โบ
มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะโด่ง ที่ฉันพูดฉันก็อยากให้คุณนึกถึงอนาคตของเรา
เฮ้ย
โด่ง คุณทำแบบนี้มันเกินไปแล้วนะ คุณโอนเงินไปให้แม่คุณตั้งแสนหนึ่ง
โบ พ่อแม่ผมแค่ขอยืมเองนะเดี๋ยวก็คืนให้อะ
ที่ผ่านมาฉันไม่เคยว่าเลยนะ มันก็แค่ไม่กี่หมื่นแต่นี่คุณโอนไปให้ตั้งแสนหนึ่ง คุณไม่ถามฉันสักคำ ฉันทำงานหาเงินมาได้คุณก็โอนเงินไปให้แม่คุณหมด
แต่ผมก็ทำงานนะโบ
คุณทำงาน ขับวินก็แค่เงินกินของคุณไปวันๆค่าใช้จ่ายทั้งหมดฉันเป็นคนรับผิดชอบ คราวหลังฉันจะไม่ให้คุณถือเงินในบัญชีนี้อีกแล้ว
นี่ไง คุณก็ไม่ได้รักผมจริงอย่างที่คุณพูดไง คุณคิดว่าผมมาเกาะคุณกินมาใช้เงินของคุณ ผมไปก็ได้ผมไม่อยู่กับคุณก็ได้
มันก็แล้วแต่คุณคิดนะคะโด่ง คุณทำตัวคุณเอง คุณรักพ่อแม่คุณ ฉันไม่เคยว่า แต่คุณต้องนึกถึงอนาคตของเรานะ ไม่ใช่คุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็โอนไปให้แม่หมด
ได้ ผมจะไปอยู่กับพ่อแม่ของผม เราเลิกกัน
โดง โดง
ฮัลโหล
ว่าไงโด
แม่ครับ ผมจะกลับไปอยู่บ้านสวนกับแม่นะครับ
ไม่ต้องมาหรอกทำงานอยู่ที่กรุงเทพนั่นแหละ
อ้าว ทำไมล่ะแม่
แม่น่ะขายบ้านขายไร่หมดแล้วก็พ่อเรานั่นแหละ มันติดการพนันจนต้องขายบ้าน ตอนเนี้ยพ่อกับแม่ ก็ต้องไปอาศัยน้องเราอยู่
แล้วที่ผมโอนเงินไปสร้างบ้านล่ะครับแม่
แม่ไม่ได้สร้างหรอกแม่น่ะจ่ายหนี้หมด เออเออ โทรมาก็ดีละ อย่าลืมโอนเงินมาให้แม่ใช้บ้างล่ะ
แม่ แม่ แม่